ด้วยความที่เป็นอาจารย์นะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมทำอย่างต่อเนื่องก็คือการเขียนหนังสือกับการอ่านหนังสือนะครับ ปีหนึ่งผมอ่านหนังสือกว่า100เล่มนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใช้สายตาเยอะพอสมควร จนกระทั่งมาสังเกตตัวเองว่าเริ่มอ่านหนังสือยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ต้องหลีตา เพ่งมองมากขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยไปตรวจสายตา ก็เลยพบว่าสายตาเรามีทั้งยาวตามอายุนะครับกับสายตาเอียงนะครับ ขับรถเนี่ยก็เริ่มมีปัญหาว่าเราเริ่มกะระยะไม่ค่อยถูกสักเท่าไหร่นะครับ เริ่มมีความยากลำบากทำให้เราจำเป็นที่ต้องมีการตัดแว่นสายตา เพื่อที่จะทำให้ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของเราเนี่ยสะดวกมากขึ้นครับ หลังจากที่ได้มีโอกาสมาตัดแว่นที่หอแว่น Better Vision นะครับ ต้องบอกว่าชีวิตดีขึ้นเยอะมากนะครับ เป็น ร้านที่มีความน่าเชื่อถือนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าได้รับการบริการอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ผมชอบมากที่สุดคือ เขาได้มีการถามไลฟ์สไตล์ของผมนะครับว่าผมจะเอาแว่นไปใช้ทำงานอะไรครับมันไม่ใช่แค่อ่านหนังสืออย่างเดียวเนาะเรามีการทำงานหลาย ๆ อย่าง ซึ่งสำหรับผมเนี่ยตั้งแต่ได้มาเจอแว่นที่หอแว่นเนี่ยก็เรียกว่าทำให้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะ แว่นหนึ่งอันสามารถใช้ได้หมดเลยครับ เขาสามารถที่จะ develop หรือสร้างเลนส์สร้างแว่นที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ผมต้องบอกว่าตอนนี้กลายเป็นคนที่ใส่แว่นติดตานะครับ ติดตาหมายถึงว่าเราไม่ต้องถอดเข้าถอดออกบ่อยๆนะครับ มีแค่ตอนช่วงนอนหลับกลางคืนเท่านั้นแหละที่ถอดแว่นออกนะครับ นอกนั้นเนี่ยแว่นกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และทำให้ชีวิตดีขึ้นได้มากๆครับ